เปิ้นเป็นลมชักตั้งแต่9 ขวบเนาะ9 ขวบก็ไปรักษากินยาตลอดแต่ระยะหลังมาเนี่ย คือแก ไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงเนี่ยยาก็กินพ่องบ่กินพ่อง ก็เลยเป็นหนัก ชักรุนแรง แล้วก็เกร็งบ่อย แล้วก็กลายเป็นหัวเส้นเอ็นหัวเข่าเนี่ยยืด เหยียดตรงบ่ได้
มันจักมาตั้งแต่น้อยแล้วอะ กินยาก็บ่หายอะ แล้ว เวลาจักเนาะบางครั้งก็ บ่รู้สึกตัวหยังเลยอะ หันเปิ้นเดินเราก็ใคร่เดินเอื้อน้องพยายามแล้วนะ น้องยืนบ่ได้น้องรู้ว่าน้องยืนบ่ได้น้องยืนบ่ได้น้องเตียวบ่ได้น้องก็หัดยืน หัดยืนมันก็ยืนบ่ได้เพราะว่าขามันตรงบ่ได้อะ มันเป็นที่อี้ ก็บางครั้งก็ท้อนะบางครั้งก็น้อยใจตัวเก่าว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างอี้อะ แต่ก็บ่รู้จะยากจะใดอะ บางครั้งก็แอบน้อยใจนะบางครั้งก็ไห้นะ แต่บ่รู้ว่าจะยากจะใดอีเนาะว่าทำไมตัวเก่าต้องเป็นอย่างอี้ด้วย ถ้าวันไหนอาทิตย์หนึ่งถ้าแม่ไปทำงาน น้องก็จะได้อยู่บ้านเนี่ยคนเดียวทุกวันเอะ อยู่คนเดียวทุกวันเอะซึ่งอาทิตย์เอะ ก็บ่จะมีไผมาใจมาพ้อหยังสักคน
ก็เราก็หนุนใจแกเนาะว่าให้ อดเอาเต๊อะเนาะ เพราะว่า เราก็ดูคนอื่นที่เขาแย่กว่าเรามีเยอะอยู่ เรานี่ถือว่าก็ดีที่ดีละ เนาะ เพียงแต่ว่าบ่มีอิสระที่จะได้ไปไหนแค่นั้นบ่ได้
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วย ที่เป็นกำลังใจให้ บ่ว่า คนที่ได้มาหรือคนที่บ่ได้มาก็จ้างเต๊อะ ขอขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจให้ และจะต่อสู้ต่อไปโดย และ จะบ่ท้อจะพยายามหนักหนักกว่านี้